ถ้าพูดถึงพื้นที่ยาเสพติดหมู่บ้านที่ปลูกฝิ่นลักลอบขนยาเสพติดคุณนึกออกไหมว่าการเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเปลี่ยนแปลงพื้นที่นั้น ต้องทำยังไง นอกแผนที่ของเราในวันนี้จะพาไปเห็นถึงการทำงานของสวพส.สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงที่บุกตะลุยพื้นที่ฝิ่นที่เต็มไปด้วยความยากลำบากแล้วความอันตรายของพื้นที่ที่ที่เราไปวันนี้ก็คืออำเภออมก๋อยและอำเภอเชียงดาวที่ถูกจัดว่าเป็นพื้นที่สีแดงในการลักลอบขนยาเสพติด ในจังหวัดเชียงใหม่
โครงการนี้เกิดจากโครงการร่วม สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ย
อ๋อครับ
ร่วมกับ สำนักงานทางปปส.นะครับเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นโครงการขยายผลแบบโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ปลูกฝิ่น
แล้วตอนนี้ยังมีฝิ่นเหลือไหม
ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่อมก๋อยเนี่ยถือว่า ลงละไม่เบาลงละ
เบาลงแล้ว เนื่องจากว่าเราเข้ามาเพื่อเหมือนกับ ลด
ลดพื้นที่
พื้นที่การปลูกฝิ่น
ครับ
ประเด็นคือมันต้องเกิดการปะทะกันบ้างล่ะเรื่องของความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาเคยปลูกฝิ่นมันมีไหมครับตรงนั้น
ครับ ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่โครงการเริ่มเมื่อก่อนก็เริ่มตั้งแต่ปี553เนาะครับ
ครับ
คือถามว่าเริ่มเข้าไปทำงานเนี่ยเราก็ไม่ความไว้เนื้อเชื่อใจยังไม่มี
อืม
การทำงานของเราเนี่ยเราก็เข้าทำงานกับชุมชน ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาเก็บ2 ปีคือเริ่มแรกเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของข้าวเนาะ
ครับ
อย่างโซนอมก๋อยเนี่ยข้าวไม่เพียงพอ
อืม
เราก็เอาองค์ความรู้โครงการหลวงเนี่ยที่เข้าไปในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตข้าว
อืม
ระยะยาวเนี่ยเรามุ่งเน้นให้เกษตรกรที่อยากร่วมโครงการเราเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกส่งเสริมการปลูกกาแฟ
โอ้ที่นี่ก็ส่งเสริมปลูกกาแฟ
ครับ ใช่ครับ
แทนฝิ่น
ครับโดยที่เราเอาองค์ความรู้เข้าไปเราคัดพื้นที่ให้ ไปดูพื้นที่
อ่าฮะ
ว่าเหมาะสมไหม
ครับ
ถ้าเหมาะสมเราก็จะสนับสนุน
อืม
เกษตรกรนะครับเป็นต้นกล้าเป็นอะไร
ครับ อืม
ทางสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงนะก็ร่วมกับทางมหาลัยเชียงใหม่
ครับ
ทางอาจารย์เยาวลักษณ์ก็ได้เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการทำพัฒนาคุณภาพกาแฟซึ่ง
พัฒนาสายพันธุ์
เราก็ทำเป็นลักษณะกลุ่มกาแฟอินทรีย์
ที่อมก๋อยที่แรก
ครับ
ที่เราจะไปนี่นะ
ครับ
นั่นคือพื้นที่แรก
ครับ
โอเคครับอันนี้โดยรวมนะผมขอถามโดยรวมก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าพื้นที่กันเพื่อให้ดูว่าจริงๆแล้วภาพที่คุณหนึ่งพูดมาเราได้เห็นว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ที่แรกที่เราไปเลยก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่เฉพาะแม่แฮหลวงตำบลยางเปียงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ สภาพสวยเขียวๆอย่างเงี้ยมันปลูกอะไรบ้าง
ตัวนี้เหรอครับพี่
ครับ
มันจะมีถั่วแดงครับถั่วแดงหลวงเขียวๆใกล้ๆเนี่ยถั่วแดงหลวงมีแปลงสวรส
อ๋อเสาวรสเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยเนาะ
สวรสหวานใช่
เสาวรสหวานเหรอ
ใช่พี่สวรสหวาน
อ๋อปกติเสาวรสต้องเปรี้ยวนะอันนี้หวาน
หวานหวานนี่ที่ดอยเท่านั้นจะเป็นข้าวไร่หมดเลยนะครับพี่ที่เห็น
มีข้าว ที่เห็นไกลๆนู่นนะ
นั่นน่ะเป็นแปลงข้าวไร่
อ๋อ
เขาเพิ่งเก็บเกี่ยวกันเสร็จอะครับที่เราจะไปกันที่เราเห็นนั่นนะพี่มันจะมีใกล้กับข้าวไร่แถวนั้นเลยฮะ
อืม
ที่เราเห็นโซนนั้นนะฮะ
จากตรงนี้ไปใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสัก30 นาทีน่าจะถึงพี่
โอเคแปลว่าอุ้ยสวยนะถนนสวยนะ โอเค อันนี้คือสับปะรดเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ ทางสวยมากอันนี้นาปลูกมันหมดฤดูไปแล้วไหมเหรอ อันนี้เกี่ยวไปแล้วเนาะข้างล่างก็สวยข้างล่างก็แม่แจ๋วเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยเสาวรสเต็มเลย ไปดูเจ้าของไร่กันดีกว่า ขึ้นอย่างนี้เลยนะ ไปขึ้นได้ไหมได้สิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ไป เสาวรสที่นี่ปลูกมานานหรือยังครับ
ถ้าเป็นศูนย์น่าจะได้5-6 ปีแล้ว
5-6 ปี
ถ้าศูนย์ครับถ้าสวนนี้น่าจะ3 ปีอายุ น่าจะ3 ปีครับสวนนี้
ตอนนี้3 ปี
3 ปี
3 ปีครับ
พี่เกษมนี่ดูหน้าตาหล่อมากเลยนะเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนก็ทำสวนนั่นแหละครับอยู่กับสวนตั้งแต่เด็ก
แล้วเริ่มมาปลูกเสาวรสเพราะอะไร
ที่อยากมีรายได้พี่ ครับเมื่อก่อนก็ทำพวกมะเขือเทศนะแต่ราคาไม่ถึง สู้ไอ้สวรสไม่ได้
ราคาไม่ค่อยแน่นอนนะพ่อผมเป็นเกษตรกรคนแรกที่เริ่มปลูก
ครับ
เสาวรส
ใช่สับปะรดครับ
สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเข้ามาปี 52 โน่
แต่เริ่มปลูกสับปะรดปี57
ปี 57 ใช้เวลาอยู่5
ใช่
ปี
ครับก็ลองทำอะไรอย่างปลูกมะเขือเทศปลูกพริกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้กำไรครับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจพอแบบขายได้ปุ๊บพอมีรายได้ปุ๊บคนเขาก็เริ่มเข้ามาสนใจ
มันจะหวานเนาะ
ครับ
ใช่
อันนี้จะหวานหอมครับอันนี้จะแบบว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวเนี่ย ก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบด้านจนแบบว่า
มันไม่ได้มันเปรี้ยว
ไม่ได้เปรี้ยวแบบ
มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อมอ่ะ
มันมีคือถ้าถามว่าเปรี้ยวเลยก็คือเปรี้ยวแหละแต่มันเปรี้ยวอมหวานไปนิดๆตอนนี้ฝิ่นเราเกิดทันไหม
ยังทันอยู่ครับตอนเป็นเด็กก็เห็นคนสูบฝิ่นเห็นไล่ฝิ่นอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ที่จริงฝิ่นเพิ่งลดไม่กี่ปีนี่เองฮะพอปลูกเสาวรสปุ๊บรายได้ดีเขาก็เลยแบบ คือก็ไม่อยากทำฝิ่นแล้วเพราะว่าทำฝิ่นมันก็ผิดกฎหมายเลยถูกจับเลย
ประเด็นคือทุกวันนี้เป็นเพราะว่าเสาวรส
มีครับเสาวรสครับเขาเข้ามาทดแทนแล้วก็สร้างรายได้เสริมอะไร
จะบอกว่าเสาวรสชนะฝิ่น
อืม
อย่างนั้นเหรอ
ได้ครับบอกงี้ก็ได้ครับ
มีเสาวรสมีอะไรอีกฮะ
ตอนนี้มีอะโวคาโดครับ
มีเสาวรส อะโวคาโด2ตัวนี้เป็นหลักๆนะ
หลัก
เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขามาบุกรุกเขตป่าสงวนหรือบุกรุกอุทยานแห่งชาติแล้วทำลายทรัพยากรแต่ว่าเขามาเนี่ยเขามาอย่างถูกต้องเขาเกิดมาเขามีอยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญคือเขาสามารถสร้างตรงนี้และเขาก็สามารถปลูกป่าได้ด้วย ทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ใช้อย่างคุ้มค่าในมุมมองของผมแล้ว คุณผู้ชมคุณก็ได้กินผลผลิตจากที่นี่อย่างคุ้มค่าด้วยเช่นกันครับ นะเราดูอะไรอีก
อะโวคาโดอะจอ
อะโวคาโดไหมอะโวคาโดไหม
ไปดูอะโวคาโด
ป่ะ นั่นน่ะดูจากมุมนี้เห็นเลยครับนั่น3ลูกนั่นน่ะเห็นไหมใต้ต้นนั้นเห็นไหมคือเห็นอย่างเงี้ยเราเห็นต้นใหญ่ๆเนาะแล้วเราก็เห็นแต่ต้นเล็กๆลูกเล็กๆนี้อันนี้ลูกถือว่าโอเคมากนะครับ เนี่ยอันนี้ลูกอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในเกรดที่พอใช้ได้นะครับ หูยอันนี้เยอะเลย นี่ ต้องมุดตรงนี้สิมุดตรงนี้พุ่มเข้าไปนี่ จับดูนุ่มๆโอเคเลยถ้าแตะปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่ามันนุ่มๆถ้าเกิดยังไม่สุกมันจะเขียวแล้วก็แข็ง
แต่จริงๆเราดู
ดูสีที่เปลือก ไปนะครับ ส่งไปด้วยกันเนอะไปละ ไปแล้วครับ
เย้
มาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมีหางมีหางไปแล้วไปแล้วไปแล้ววู้ <laughs> วู้สวยสวยสวยมาอีกอันเร็วเข้าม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 าสาธุ เอ้โอ้สวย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 
เมื่อปี 52 ปี 53 นะฮะเจ้าหน้าที่สวพสครับ
ครับ
ครับเข้ามาตั้งกลุ่มให้นะครับมารวบรวมเกษตรกรเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยมีกาแฟอยู่แล้ว
อืม อ๋อเคยมีกาแฟ
แต่ว่าครับผมราคาตกต่างแล้วก็เกษตรกรก็ไม่ค่อยมีความรู้
อืม ครับ
นะครับในเรื่องของการกระบวนการในการทำกาแฟอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่โชคดีนะครับเนาะที่เจ้าหน้าที่สวพสเข้ามาก็มารื้อฟื้นใหม่
อื
ก็มารื้อฟื้นใหม่อีกทีหนึ่งก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับถ้าบอกว่าถ้าเทียบกับ
ม
อำเภออื่นเนี่ยคือผมว่าองค์กรนี่คนที่ปลูกเยอะสุดก็ ไม่น่าจะเกิน 2,000 ต้นนะฮะ
2,000 ต้น
ครับผมถึงแม้จะเกิน
ใครครับ ก็ผมนี่แหละ หรือเปล่า
<laughs> ครับเพราะว่าใช่ใช่
ใช่ไหมเออฮะเพราะเราปลูกเยอะสุดแล้วเดี๋ยวนี้ได้กิโลเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าเป็นเชอรี่นะก็อยู่ที่ 20 ถึง 25
25ซึ่งเราเป็นแบบอินทรีย์ด้วย
ครับผม ซึ่งเราเป็นแบบอีซีเยอะครับ
โอเคงั้นวันนี้เราไปดูเรื่องราวของพื้นที่ดีกว่า
ได้ครับ
ผมอยากดูแล้วว่าตอนนี้เนี่ยข้างบนปลูกยังไงเก็บยังไง
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ถ้าสีได้ด้วยก็แจ๋วเลยนะ
โอเคครับเนาะ
ขอบคุณครับไป
ครับผม
คุณละการนำไปเลยครับ ไปเลยเนาะ
ครับคราวนี้นะ
เอามาครับครับ
ระบานด้วยนะอันนี้คือของสมาชิกของเรา
อาราบิก้า พอมันอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม
อ่าครับ
มันเป็นร่มเงาข้างใต้เลยนะครับ
ใช่
อยากไปดูว่าเราไปเอาเปลือกออกแล้วเราไปสีไปขัดผมอยากเห็นขั้นตอนนั้นได้ไหมครับ
อืม ครับ ได้ครับได้เนาะ
ไปดูกันครับขอบคุณครับไปเชิญครับ
โอเคครับเนาะครับ
อันนี้ลงหมักกันนะหมักแล้วสีด้วย
เนาะหายเนี่ย อันนี้ครับผมสีด้วยหมาดด้วย
นี่ สีสวยมากเลยครับ ครั้งนี้ครับเราได้เดินทางไปโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่เฉพาะป่าเกี๊ยะใหม่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เขามีชื่อบ้านบวกควาย
ทางโครงการก็มาช่วยปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นให้มีรายได้ในตัวของเกษตรกรอะไรเงี้ยครับเราพัฒนาไอ้ความเป็นอยู่ของชุมชนให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรื่องการให้องค์ความรู้
ครับ
ที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก
ครับทั้งด้านอาชีพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลยครับเราก็พาไปดูงานเนี่ยครับไปศึกษาดูงานในเรื่องสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยครับ
ตอนเราเข้ามาเขาปลูกอะไรอยู่
ก่อนที่เรามาเนี่ยจะเป็นพวกพืชขิงพวกเนี้ยข้าวโพด เนี่ยครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นจากขิง
ครับ
แล้วเป็นอะไรต่อ
ใจผมจริงๆตอนนั้นน่ะก็คือเป็นมะม่วงนั่นแหละครับ
มะม่วง
เราก็สนับสนุนในเรื่องของต้นพันธุ์นะครับ ก็สอนตั้งแต่เทคนิคการปลูกจนถึง การดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ
ให้สอนละเอียดเลย
ครับ
พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพต้องไปดูเนาะ
ใช่ครับใช่
งั้นไปดูกันดีกว่า
ครับผม
ตรงนี้เป็นแนวสวยมากนะครับที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมดนี่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อฐานเป็นตลับนาคที่เห็นอยู่นี่ต่อมันนะฮะ
ครับ ตลับครับต่อ
นี่เสียบยอดที่นี่อ๋อข้างบนเป็นน้ำดอกไม้
แล้วนี่ ครับ
สวพชเนี่ยนะ อันนั้นเขาเริ่มเข้ามานะแล้วก็เขาศึกษาไปดูนี้ไปดูนั้นเราก็ไปดูแล้วก็เราก็กลับมา ใช้ในหมู่บ้าน
มีมะม่วงสองสายพันธุ์นนคำกับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ อ๋อปลูกอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ครับ
ได้ผลดี
อันนี้มันก็เริ่มได้ผลแล้วครับเพราะว่าปีสองปีนี้มันก็เริ่มได้ขายเริ่มได้กิน
อื่นๆอีกมีอะไรอีกครับ
อะโวคาโด
ระยะยาว อะโวคาโดได้เก็บยัง
ที่ได้เก็บคือน้อยพอดี
ได้เก็บแสดงเพิ่งเริ่มใช่ไหม
ใช่
อะโวคาโดเพิ่งมา
ครับ
แล้วอะไรอีก
ลำไยก็มีบ้าง มะม่วงเนี่ยมันปลูกแล้วมันก็ ไม่มีผลเสียณตอนนี้นะเราแค่ดูแลแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาเยอะเวลาเก็บเกี่ยวมันก็ปีละครั้งเนาะ มันก็คนจะอยู่ได้อะ
คงจะอยู่ได้เชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ
ครับ
หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาคือการเข้าใจพื้นที่ที่แม้จะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหายากๆเฉพาะอย่างปัญหายาเสพติด การเข้าถึงกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งถ้าจะพูดถึงปัญหากับหน่วยงานรัฐก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างชัดเจน ปัญหาเหล่านี้ก็ยังสามารถเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมาเข้าใจเข้าถึงและร่วมกันพัฒนาต่อยอด จนเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดมากแล้วเพราะว่าหลักฐานมันเห็นอยู่ตำตาว่าสวพส.และทุกๆคนสามารถทำงานร่วมกันได้จริง
เชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างกันดารรถไปไม่ถึงนะฮะไปไม่ได้เพราะบางทีก็ติดหน้าฝนเนี่ย
ๆครับ โอ้ ที่ไหนครับที่ไหนนั้นที่ไหนบ้างเช่น
พอ อมก๋อยอมก๋อยนี่แน่นอนแล้วฮะอมก๋อยนี่ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วความลำบากอย่างเรามาเมืองคองเมืองเชียงดาวนี่ก็ใช่เพราะเราอยู่ตาม
อมก๋อย อืม อืม
ที่มันเป็นขอบเขตติดกับชายแดนไงฮะก็ความเจริญก็ไปไม่ถึง
อืม อืม
ครับถนนหนทางนี่ก็จะเป็นดินแดงซึ่งส่วนใหญ่ลูกรังเนาะ ครับก็ไม่ค่อยมีคอนกรีตก็เพิ่งจะมีมาตอนไม่กี่ปีนะ
อืม โอ้แปลว่าเป็นความโชคดีพวกเรานะที่ได้ขึ้นมาถึงที่นี่ตรงที่ถนนเสร็จแล้ว
ครับ ใช่ที่เชียงใหม่เนี่ยนี่จะเป็นพื้นที่ฝิ่นตอนนี้ผมว่าเบาแล้วแต่ว่าเรายังต้องอยู่เพราะว่าอย่างที่ว่าเราที่ไปพัฒนาเนี่ยชุมชนเขาเป็นชุมชนที่กันดารแล้วเขาก็ไม่ได้เรื่องของภาษาแม้แต่ภาษาไทยบางทีเขาก็ยัง
อ่า
ไม่ได้พูดไม่ได้อย่างเงี้ยฮะเราต้องประคองไปฮะ
อือฮึ
คือความต้องการของเราก็คือหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของอาชีพทำยังไงให้คนอยู่ได้กับป่ากับอะไรพวกนี้ครับใช่ไหมครับแต่ของเขาก็คือเรื่องของรายได้กับอาชีพปากท้องเขาก่อน
ครับครับ ครับ
นะฮะเพราะเราจะไปบอกว่าปลูกปลาปลูกปลาอย่างเงี้ยเขาไม่มีกินนะเขาจะไปปลูกยังไงเนาะ
อืมใช่ใช่
เพราะเราต้องทำให้เขาอิ่มก่อนถ้าเราได้ใจเขาแล้วเนี่ยเราเอาอะไรให้เขาทำเขา
ครับ
ก็เชื่อเราละบริบทก็ทำคล้ายๆโครงการหลวงตั้งแต่แรกก็คือเรื่องของกาแฟเรื่องของพืชไร่ไปก่อนเพราะว่ามันก็จะเบาขนส่งก็ง่าย
อืมครับ
แล้วก็เรื่องของข้าวนี่ก็คือเน้นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารที่ให้เขามีอยู่กิน
ครับ
ตอนนี้ที่เราเพิ่มขยับไปเพื่อจะปรับเขานี่ก็คือทำเรื่องพืชผักบ้างอะไรเพื่อให้เขามีรายได้ที่เป็นรายเดือนรายสัปดาห์รายปี เราทำพัฒนาอาชีพให้เขาอยู่กับธรรมชาติที่อะไรยั่งยืนมากกว่า
อืม แปลว่าประเด็นสำคัญคือใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
เอาอาชีพใหม่มาให้พวกเขา
ใช่ครับครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับผลที่ตอบรับกลับมาปัจจุบันเท่าที่ประเมิน
เราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนที่อื่นถึงเวลาถ้ามันหมดโครงการอะไรเราก็ต้องไปที่อื่นแต่คุณเนี่ยอยู่ที่นี่คุณก็ต้องพัฒนาที่นี่เพื่อให้ชั่วลูกชั่วหลานของคุณนะคุณจะทำยังไงให้คุณอยู่ได้ โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนหรืออะไรเงี้ยเพราะอันนี้มันคือบ้านของคุณ
แปลว่าที่คุยอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดยอมรับ
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่าทั้งหมด
สำเร็จ
ได้เห็นแล้ว
ครับ
ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดจะเชื่อแล้ว
ครับ
ยังคงต้องการความมุ่งมั่นความศรัทธาจาก กลุ่มคนที่เขาได้ทำสำเร็จ
ครับ ใช่ครับ
ยังต้องการให้คนได้เห็นเหมือนอย่างที่เรามาเห็น
ครับ
เหมือนกัน
ก็คือ